Look, I was going to go easy on you, not to hurt your feelings, but I'm only going to get this one chance. Something's wrong. I can.
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ Grizzly WTF Gamer ในช่วง Mini Review นะครับผม ตอนนี้อยู่กับ Trove นะครับ เป็นเกมแนว MMORPG ลูกผสมระหว่าง Minecraft กับเกม MMORPG แบบออนไลน์ทั่วไป นะครับ และด้วยความที่เป็นเกมแนว MMORPG ที่ผสมลูกผสม Minecraft ก็เนี่ย บรรดาผู้มีความสร้างสรรค์ทั้งหลายก็เล่นซะ นาซาอะไรทั้งหลาย อย่างดีที่ไม่มีหำ โอเค เกมนี้จะมีจุดเด่นอยู่ 3 อย่างนะครับผม โอ้ลืมบอกไป ในช่วงนี้เป็นตัวเบตัวอัลฟานะครับผมก็ เวลาเข้าเล่นเกมก็จะถูก เลือกมาโดยอัตโนมัติ จากผมเนี่ยได้เป็น Knight แล้วก็ตัวเกมนี้จะมีอยู่ 2 โหมดครับ คือโหมด Adventure แล้วก็โหมด เขาเรียกว่าโหมด Craft ก็คือโหมด Building โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เนี่ย เป็นรังไม้ข้างหลัง อันนี้เป็นเลเวล2 Knight นะครับ เนี่ยโหมดนี้นี่คือโหมด building นะครับผมตัวโปร่งใสงี้ แต่ว่าต้องไปอยู่นอกเขตเมืองก่อน อ่ะ ไปกันเลย นี่ไง อันนี้คือในส่วนของพื้นที่ field นะครับ ก็จะมีบางที่เป็นเปิดเป็นลักษณะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้จับจองพื้นที่ ในการอยู่อาศัยใน บ้านตัวเอง อย่างนั้นน่ะไกลๆ10ลึกลิบๆนู่นเนี่ย บ้านผมรอบที่แล้วผมก็เล่นตรงนี้ เล่นแล้วก็ไปสร้างบ้านตรงนี้ไว้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะ ใครเป็นคนทำอะไรเนี่ย โอเค กดเคลมซะ แล้วผลที่ได้ก็คือ เฮอะไรเนี่ย คือช่วงอัลฟาไม่รู้ด้วยความว่าเน็ตผมเป็นเน็ตคนละพื้นที่กับที่เขาเล่นกัน หรือ เพราะมันตัวอัลฟานะ ก็เลย เพี้ยนอย่างที่เห็นน่ะง่ายๆ อะไรแป๊บๆกลับมาแล้ว กลับมาบล็อกเนี่ยอ่ะ กดซ้าย ที่เห็นนะครับก็คือกดซ้ายเป็นการวางบล็อก กดขวาเป็นการทำลายบล็อก แต่ดูเหมือนตรงนี้ผมจะมีปัญหานิดหน่อยไม่รู้เพราะอะไรนะ โอเคแล้วนี่เดี๋ยวผมได้โชว์ ระบบการต่อสู้นะง่ายๆ คลิกซ้ายแล้วก็ตี คลิกขวาใช้ skill อย่างที่เห็นนี่ โอเคแล้วสำหรับตัวของ Knight ครับ skill มันจะมีผลอยู่กับตัว สภาพแวดล้อมพวกบล็อกอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู แป๊บหนึ่ง โอ้ แป๊บเดียวโอเคเหมือนว่าจะมีปัญหาแล้วโอเค นี่ครับ skill คือสามารถทำลายพวกบล็อกอะไรพวกนี้ได้นะสำหรับของ Knight แต่ของอาชีพอื่นผมไม่รู้ เนี่ยเห็นไหมครับ เมื่อกี้ถ้าเป็นบล็อกดีๆนี่คือจะพังยากแต่ถ้าเกิดเป็นบล็อกที่พักที่ผุแล้วเนี่ยสีคล้ำๆเนี่ย ก็ได้สบายมากเลย แล้วก่อนนะจำได้บ้านหลังนี้มันมีคนใช้อยู่นี่หว่า เกิดอะไรขึ้น โอ้ ดูเหมือนว่าคนอื่นจะเป็นแบบผมเหมือนกันนะ คือบ้านโดน โละทิ้ง แล้วก็นู่นโอ้ มีอะไรใครจะปาร์ตี้เลยเนาะ อ๋อนี่เป็นพวกวาร์ปสำหรับเข้าไปใน field เก็บเลเวล อันนี้ของเลเวล6-7อันนี้10ขึ้นไป อันนี้กับ ท่านจะกลับไปเมืองเริ่มต้นเมื่อกี้ นะ โอเคแล้วก็อันนั้นดูสิ ต่ำสุด 4-5 เอของกูเท่าไหร่วะ2โอเคกันพระงั้นเหมือนได้เลย ฉันต้องเก็บเลเวลแถวๆนี้นะว่าแต่ เดี๋ยวก่อนโอเคกลับเข้าโหมด Adventure แล้ว ลักษณะนี้ก็คือ Minecraft ที่เห็นคือทุกอย่างเป็นบล็อกหมดพังแล้วก็ได้บล็อก โอเคอันนี้บ้านใครเลยเนี่ย โอ้ข้างในเยสเขาวงกต เข้าไปเสือกสักหน่อยดีกว่า เอ๊ะปัญหาคือนี่คือบ้านใครแล้วเนี่ยบ้านคนหรือเปล่า โอ้โหข้างในมีหัวสัตว์เป็น trophy badass น่าดู โอเค ไปไหนครับ เย้โธ่บ้านใครหนอ ว่าจะว่าไปว่าบุกรุกบ้านคนอื่นนะเนี่ย โหของแปลกๆเพียบเลย ขอโซนหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคได้ ปั๊บ โอเคเดี๋ยวไอเทมไปรอข้างนอกกัน ว่าแต่ขอกราบคนคิดบ้านนี้งามๆสักทีได้ไหมเนี่ยแหม fabulous มาก โอเคเดี๋ยวจะลองใช้ไอเทมที่สร้างเมื่อกี้กัน อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ไว้สำหรับโยนเล่นเฉยๆเหรอ โอเคอีกสักดอกงั้นอ้าว ไม่มีนกมาตี โอเคผมเจอที่ดินว่างๆอีกที่หนึ่งลองเคลมดูดีกว่าน่าจะเคลมได้2อันแล้วมั้ง กด E เลย เย้มาแล้วแต่ว่า กูเข้าออกบ้านยังไงวะเนี่ย คือมันสร้างทับเลยนะนั่นน่ะ คือจากที่เห็นน่ะ เกม Alpha ก็เหี้ย โอเคสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ไม่เลวนะ เรียกว่าสบายใช้ได้เลยอ่ะ เพราะมันไม่ทำแค่ทำ quest แล้วก็ไปไล่ตี monster แค่นั้น แต่สร้างของได้ด้วย คือถ้าเกิดไปคอ Minecraft อาจจะน่าสนใจบ้างนะ นี่สำหรับตัวนี้เป็นผมขอยกเครดิตกับเกมเพจอะไรวะ เกมถูกบอกด้วยกันที่แนะนำเกมนี้มา ใครอยากทำได้ก็ลองไปด้วยกันเหลือน่าจะเหลือ500กว่าคีย์แล้ว โอเคดังนั้นขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ